สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆ แต่มีวิธีพูดคำว่า asleep asleep หมายถึงหลับ ก็เหมือนกับคำว่า sleep นะครับ ข้อที่หนึ่ง How long have I been asleep? How long have I been asleep? หมายถึงผมนอนไปนานแค่ไหนแล้ว หรือประโยคที่สองนะครับ How many hours have I slept? How many hours have I slept? หมายถึงผมหลับไปกี่ชั่วโมง ก็สังเกตดูแล้วมีความหมายคล้ายกัน แต่วิธีการพูดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆให้ได้เห็นแล้วก็ได้ลองฝึกพูดดูนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวนะครับให้เราได้ทำความเข้าใจ หรือว่าบางทีอาจจะมีชาวต่างชาติหรือเจ้าของภาษาเขาถามเราอย่างเงี้ย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันมีความหมายว่าอย่างนี้นะนะครับ How long have I been asleep? ผมนอนไปนานแค่ไหนแล้ว หรือข้อสอง How many hours have I slept? ผมหลับไปกี่ชั่วโมงนะครับ Go หรือ travel go หรือ travel แปลว่าไปหรือเที่ยวนะครับ มาข้อที่สามนะครับ Where should we go? Where should we go? พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหน หรือข้อสี่ Where should we travel? Where should we travel? พวกเราควรไปเที่ยวที่ไหน ความหมายก็เหมือนกันแหละครับ แต่ว่าวิธีการพูดหรือการใช้ศัพท์นะครับ ซึ่งเราก็สังเกตคำว่า go กับ travel นะครับ เราก็ใช้ได้ทั้งสองคำนะครับ ข้อที่สาม Where should we go? นะง่ายๆ อันนี้เป็นคำถามง่ายๆ เราไปเที่ยวที่ไหน เราจะไปเที่ยวที่ไหน หรือเราควรไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ข้อที่สี่ Where should we travel? นะเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ต่อมา relax relax นะครับ พักผ่อน ข้อที่ห้า I like to relax in quiet places นะครับ I like to relax in quiet places หมายถึงผมชอบพักผ่อนในที่เงียบๆ คือไม่ค่อยมีคน หรือข้อที่หก I like to relax in places where there are few people นะครับ I like to relax in places where there are few people. ผมชอบพักผ่อนในที่คนน้อยๆ ก็คือไม่ค่อยมีคนว่างั้นนะครับ ง่ายๆเลย แต่สังเกตดูว่าความหมายคล้ายกันหรือแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมา during during แปลว่าระหว่างนะครับ ข้อที่ เจ็ด I don't like traveling during festival. I don't like traveling during festival หมายถึงผมไม่ชอบเที่ยวช่วงเทศกาลหรือหน้าเทศกาลนะครับ หรือข้อที่ แปด During the festival there are many people. During the festival there are many people. คือช่วงเทศกาลเนี่ยคนเยอะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งนะครับ คือไม่ชอบคนเยอะๆนะครับ I don't like traveling during festival หรือ during the festival there are many people there are many people คือช่วงเทศกาลเนี่ยคนเยอะ ก็เลยไม่อยากไป ต่อมานะครับ accommodation accommodation หมายถึงค่าที่พัก ข้อ เก้า นะครับ Accommodation costs will be more expensive. Accommodation costs will be more expensive หมายถึงค่าที่พักราคาแพงนะครับ more expensive กับข้อ สิบ After the festival the accommodation fee is reduced in half หมายถึงหลังเทศกาลค่าที่พักก็จะถูกลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งสองประโยคนะครับ ก็มีความหมายไปในทางเดียวกันนะครับ ประโยคที่ เก้า บอกว่า accommodation costs will be more expensive ก็คือราคานะค่าที่พักแพงกับข้อที่ สิบ นะครับ After the festival the accommodation fee นะครับก็คือค่าที่พัก is reduced in half จะลดลงครึ่งหนึ่ง It's not fun. It's not fun หมายถึงไม่สนุกนะครับ ข้อ สิบเอ็ด นะครับ If we go after the festival it's not fun นะคนนี้ให้เหตุผลว่า if we go after the festival it's not fun ถ้าเราไปหลังเทศกาลมันก็ไม่สนุกนะครับ It's not fun หรือข้อ สิบสอง นะครับ But if you go during a festival when there are a lot of people it's not fun either นะครับ But if you go during a festival when there are a lot of people it's not fun either แต่ถ้าคุณไปช่วงเทศกาลคนมาก มันก็ไม่สนุกเหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็ต่างคนต่างเหตุผลต่างคนต่างชอบ ซึ่งเราก็ว่ากันไม่ได้ แต่ประโยคที่ผมเอามาให้เนี่ย เราก็เอามาฝึกพูดกันเพื่อจะได้คุยกันนะครับ ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ